อ่านักเรียนขึ้นรถครับนักเรียนอ่าเราจะพาไปจุดชมต่อไปครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ นะครับ อ่าโคราชโคราชขึ้นรถครับโคราชไปแล้วนะครับโอเคครับ
นะครับผมสถานีต่อไปคือวัดสังขารยังไม่ครบ
เจ๊กับเต็ม ครบยัง
มองหน่อยครับ มองหน่อยครับ
หัวพญานาคเจ็ดเสียนไปปุ๊บเรายังมีหัวพญานาคอยู่นะครับผม ในการจินตนาการแต่ละขั้นนะครับ
เดินทางครับจุดต่อไปครับ
ครับครบแล้วครับของเรา ครับผม เรือพญาครุลำนี้นะครับมีความยาวทั้งหมด
พญาครุ
สิบเจ็ด วาหนึ่งศอกเก้านิ้วนะหัวเขา หรือประมาณ สามสิบห้า เมตรและนี่ไม่รวมหัวรวมท้ายนะครับ ถ้ารวมหัวรวมท้ายก็ประมาณ สี่สิบกว่าเมตรนะครับ เรือปกติที่เขาแข่งกันในเรือยาวเรือใหญ่พิเศษที่เขาจะแข่งกันบรรทุกฝีพายได้ห้าสิบห้าคนนี่ว่าใหญ่สุดแล้วนะครับ แต่เรือลำนี้บรรทุกฝีพายได้ทั้งหมดถึงแปดสิบคนนะครับ อันนะครับหน้าตรงกลางมันก็เลยเป็นร้อยแหละครับ ประวัติการแข่งขันเขานะครับ ตั้งแต่ขุดมาเนี่ยสี่ห้าสิบปีเอาลงน้ำทุกปีทุกปีตั้งแต่แข่งมาในประวัติเขาไม่เคยชนะใครสักล่องน้ำเลยนะครับ <laughs> ตั้งใจฟังตั้งใจฟังกันแท้ เงียบกริบเลย ครับผมเขาใหญ่และหนักจนเกินไปนะครับ เขาบอกกรรมการปล่อยตุ้มบอกปี๊ดไปได้นะครับพายคู่ต่อสู้พายสามใบไปนู่นแล้วตัวเองห้าใบอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะครับ ไม่ยอมนะครับก็เลยเอาเป็นเรืออัญเชิญถ้วยพระราชทานในพิธีเปิดพิธีปิดในการแข่งขันเรือประเพณีจังหวัดน่านนะครับ ก็เอาลงน้ำทุกปีนะครับ ถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนมหาพรหมนะเจ้ามหาพรหมสุรธดาซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่หกสิบสี่องค์สุดท้ายนะครับ ครองน่านได้แค่ปีเดียว ครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าสยามประเทศเราก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่มีผู้ครองนครน่านอีกเลยนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัดนะฮะชื่อวัดมนเทียนนะครับ มน ด้านขวามือกันตรงนี้ก็จะเป็นวัดอีกแล้วนะครับชื่อว่าวัดไผ่เหลืองในชุมชนวัดไผ่เหลือง ถ้าท่านสังเกตนะต้นแก้วต้นต้นต้นไม้ต้นนี้ต้นพิกุลต้นแก้วนะอายุประมาณสองร้อยกว่าปีแล้วนะต้นนี้นะครับที่เราอยู่ตรงนี้เป็นในเขตของกำแพงเมืองเก่านะครับเป็นกำแพงเมืองเก่าของเมืองน่าน ในเทศบาลจังหวัดน่านมีทั้งหมดอยู่สามสิบชุมชนมีวัดอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเก้าวัดนะครับ ถ้าทั้งจังหวัดรวมกันทุกอำเภอแล้วเมืองน่านนี่จะมีวัดอยู่ทั้งหมดถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าวัดนะครับ แบบว้าวว้าวว้าวเนี่ยโคราชยังมีวัดทั้งสองพันกว่าวัดนะรู้ป่ะ เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งของประเทศไทยนะโคราชนี่นะ โอ้มาว้าวใส่ผมได้ยังไง <laughs> นี่ท่านเห็นสังเกตนะครับว่าที่ขวามือก็เป็นคุ้มของของบ้านของเจ้าเมืองลูกของเจ้าเมืองอีกหลังหนึ่งอายุสองร้อยกว่าปีนะครับตอนนี้นะชื่อว่าคุ้มเจ้าเทพมาลานะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีผู้อาศัยอยู่นะฮะแต่มีทายาทยังดูแลรักษาอยู่นะครับเมื่อก่อนจะมุงด้วยแป้นเกล็ดนะฮะตอนนี้สังกะสีเขาไปควบคุมไว้นะครับ ก็เปลี่ยนนะฮะ เป็นศิลปะล้านนาผสมยุโรปนะครับ ท่านสังเกตนะฮะมาในเขตเมืองเก่าของน่านเนี่ยรั้วนะท่านสังเกตจะเหมือนกันหมดใช่ไหมรั้วในสถานที่ราชการจะเป็นรูปปล่องไข่นะจะไม่สูงใช่ไหมครับ แสดงว่าน่านนี้ไม่มีโจรขโมยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เขาเขาบอกว่าบ้านเมืองไหนนี่จิตใจเอ่อ ถ้ารั้วเตี้ยรั้วต่ำเนี่ยจิตใจคนจะสูง ถ้าถ้ารั้วสูงแบบคอกแบบคุกแบบตารางจิตใจคนจะต่ำ <laughs> แสดงว่าแสดงว่าเมืองน่านในจิตใจคนสูง <laughs> ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่อยู่เหนือข่วงเมืองเลยชื่อว่าวัดหัวข่วงนะฮะที่ชุมชนบ้านหัวข่วง เป็นศิลปะแบบไทยลื้อนะครับ ท่านสังเกตนะฮะหอไตรวัดหัวข่วงจะไม่เหมือนวัดอื่นนะในในในเมืองน่านของเราจะเป็นข้างบนจะเป็นไม้แกะสลักด้านล่างจะเป็นก่ออิฐถือปูนแบบทึบนะฮะท่านสังเกตดีๆนะครับประตูวัดหัวข่วงด้านซ้ายมือนี้กับประตูวัดภูมินทร์ที่อยู่ด้านขวามือนู้นนะฮะจะอยู่ตรงกันพอดีนะครับ
ไทยลื้อ
แต่พระพุทธ แต่พระพุทธรูปที่อยู่เป็นพระประธานที่อยู่ด้านในนะครับคนโบราณเขาถือนะเขาจะไม่ให้หันหน้าชนกันนะครับ จะให้หันหน้าเยื้องๆกันนะครับ เพราะว่าถ้าหันหน้าชนกันแล้วจะทำให้บ้านพี่บ้านน้องหรือบ้านเหนือบ้านใต้ทะเลาะกันนะครับ ก็เลยแก้เคล็ดโดยให้เอาเอาพระพุทธรูปที่อยู่วัดหัวขวงนี่เบี่ยงซ้ายไปประมาณสิบสององศานะฮะ แล้วไงครับวัดวัดวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารซึ่งกวานด้านหลังเราจะเห็นเจดีย์จะเห็นช้างค้ำเจดีย์ทั้งหมดยี่สิบสี่เชือกนะฮะด้านละหกเชือกนะครับ
ช้าง
ครับ
ช้างคำช้างคำ
นี่ก็เป็นบ้านอีกเจ้าเมืองอีกหลังหนึ่งนะด้านขวามือของท่านนะครับชื่อว่าคุ้มเจ้าราชบุตรหมอกฟ้านะครับเจ้าราชบุตรหมอกฟ้าตอนนี้ก็ยังมีทายาทอาศัยอยู่นะครับชื่อว่าเจ้าสมปรารถนาณน่านนะครับ เป็นต้นตระกูลของนามสกุลณน่านนะครับข้างในนี้ก็จะมีเครื่องภูษาทรงมีของใช้ของโบราณต่างๆของเจ้าเมืองสมัยโบราณอยู่ด้านในนะครับ
โอ้น่าสนใจมาก
บ้านหลังนี้เป็นต้นตระกูลของคุณเชอรี่เขมอักษรนะฮะ เป็นเจ้านายฝ่ายเหนือสมัยก่อนนะแม่เขานะครับ ท่านสังเกตนะฮะ จะมีต้นกล้วยป่าไว้เต็มหมดเลยเมื่อก่อนนี่พาหนะของเจ้าเมืองน่านก็จะช้างใช้ช้างเป็นพาหนะนะครับเพราะเมื่อก่อนไม่มีรถยนต์เพราะว่าปลูกกล้วยไว้ให้ช้างนะก็จะเห็นเหลือจนถึงทุกวันนี้นะครับ สี่แยกข้างหน้านี้ชื่อว่าสี่แยกเจ้าราชบุตรอนุรุตรังสีนะแต่คนน่านเขาไม่ได้เรียกยาวขนาดนั้นเขาจะเรียกสั้นๆว่าสี่แยกปั๊มเชียวนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับเมืองเก่าเลย ขวามือในประมาณสามกิโลเมตรจะเป็นพระธาตุแช่แห้งนะครับพระธาตุประจำปีเกิดผู้ที่เกิดปีเถาะสำหรับซ้ายมือนี้นะครับ ท่านอย่าลืมและอย่าพลาดนะครับใครที่เป็นโสดที่นั่งในรถนี้นะครับไปถวายเทียนคู่ที่วัดมงคลนี่เลยนะ นี่นะครับ ครับผมที่เห็นซุ้มศาลานะครับ
ราชบุตร
ใครไปถวายเทียนคู่อธิษฐานขอคู่จะได้คู่สมปรารถนานะครับถ้าใครมีคู่แล้วไปไหว้ด้วยกันจะอยู่ด้วยกันด้วยความยืนยาวจนแก่จนเฒ่านะสำหรับข้อสุดท้ายใครที่มีคู่แล้วอยากจะได้คู่ใหม่ผมจะแนะนำให้ไปเคลียร์คู่เก่าก่อนมาขอ <laughs> เดี๋ยวหลวงพ่อจะปวดหัว เดี๋ยวผมจะพาท่านออกจากเขตเมืองเก่าทางซ้ายมือเราจะสังเกตนะครับจะเห็นกำแพงเมืองเก่าของน่านที่ยังหลงเหลืออยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรด้านนี้ไปด้านในนะฮะที่เรากำลังจะออกจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ อ่า จะเป็นแบบเชิงเทินถ้าถ้ามีข้าศึกศัตรูมาทหารครับเขาจะมาช่วยกันป้องกันกำแพงเมืองจะไปยืนอยู่บนเชิงเทินนี้นะครับด้านนอกก็จะเป็นแบบใบเสมานะครับเมื่อก่อนจะสูงกว่านี้นะครับจะเอาดินมาพอกกันไว้กันมันล้มนะครับ ถ้ามีข้าศึกศัตรูมานะครับสมัยก่อนก็จะมีกับดักศัตรูอยู่สามอย่างที่ท่านเห็นก็มีหนึ่งมีคูน้ำนะเมื่อก่อนจะจะจะลึกนะครับ มีคูน้ำมีขวากหนามและมีอาวุธชีวภาพของคนเมืองน่านสมัยก่อนทีเด็ดเลยก็คือมดแดงหรือมดส้มนะครับเออเอาไว้เป็นกับดักศัตรูนะฮะ ศัตรูของเมืองเมืองน่านสมัยก็เป็นพม่านะพม่าเขาจะมาตีล้านนาหรือว่าตีเชียงใหม่ได้เขาก็จะมาข้ามมาตีเมืองน่านมาเอาเกลือนะฮะ พม่านี่มันสักยันต์เต็มตัวฟันไม่เข้าแทงไม่เข้ามดแดงปล่อยกัดสโลงมันเลยนะครับเข้าในสโลง <laughs> ไม่รู้ไปกัดส่วนไหนนะวิ่งหนีตะเลิดเปิดเปิง มันฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าแล้วมดแดงปล่อยมันเลยกัดนะ กัดไข่มันเลยนะ ถนนเส้นนี้ชื่อว่าถนนผากองนะฮะเจ้าพระยาผากองก็เป็นหนึ่งในหกสิบสี่องค์เลยที่ผมบอกว่าถนนทุกเส้นในเทศบาลจังหวัดน่านเป็นชื่อของเจ้าพระยา เจ้าพระยาผากองนี่เป็น เจ้าผู้ครองนครน่านที่มีความสำคัญก็คือเป็นคนเป็นเจ้าเมืองที่ย้ายเมืองครั้งที่สองจากเมืองภูเพียงแช่แห้งนะฝั่งน้ำตะวันออกเข้ามาฝั่งน้ำตะวันตกที่เราเข้าไปมาเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่าเมืองนันทบุรีศรีนครน่านนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ประมาณบ่ายสามสี่โมงจะมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารมาขายทั้งสองข้างทางคนน่านจะเรียกว่าถนนโต้รุ่งของคนเมืองน่านนะครับเขาก็อยากจะแนะนำคนต่างจังหวัดนิดนึงนะครับถ้ามาโต้รุ่งของเมืองน่านแล้วอย่าให้เกินห้าทุ่มนะครับถ้าเกินห้าทุ่มนี่จะเก็บของหมดแล้วนะครับ จริงๆนะครับ นั่นคือเขาเขาว่าโต้รุ่งกับโต้รุ่งกับเขาไงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจอดอีกวัดหนึ่งที่เห็นเจดีย์ขาวๆอยู่ด้านหน้าเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งนะที่อยู่นอกเขตเมืองเก่ามีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเมืองเก่าของน่านถึงหกร้อยกว่าปีในวัดนี้นะครับ จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านในนะวัดนี้ชื่อว่าวัดสวนตาลนะพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านที่อยู่วัดอยู่ในวัดนี้ชื่อว่าพระเจ้าทองทิพย์หรือว่าพระเจ้าตองทิพย์นะของคนเมืองน่านสร้างมาจากทองสำริดนะครับเข้าใจว่าหนักที่สุดในล้านนาเขาว่าได้ครับหนักถึงประมาณสิบสองตื้อหรือประมาณสิบสองตันนั่นเองนะครับ พระเจ้าเก้าตื้อนี่จะอยู่ที่วัดสวนดอกเชียงใหม่แต่พระเจ้าสิบสองตื้อนี่จะอยู่ที่วัดสวนตาลเมืองน่านของเรานี่เองครับ และก็จะมีด้านหน้าก็จะมีบ่อน้ำทิพย์นะที่ท่านเห็นผ้าสีเหลืองขาวๆนะบ่อน้ำทิพย์หรือว่าบ่อน้ำทิพย์ของคนเมืองน่านนะเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยแปดบ่อที่ในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะฮะนำมาไปทำพิธีรัชดาภิเษกขึ้นครองราชย์นะฮะ หนึ่งในหนึ่งร้อยแปดบ่อทั่วประเทศนะครับนี่ก็หนึ่งในหนึ่งร้อยแปดบ่อนะครับ ครับสายพระเนตรของพระเจ้าทองทิพย์จะมาตกที่บ่อน้ำทิพย์นี่พอดีนะครับบ่อน้ำทิพย์นี่ก็ห้าหกร้อยปีไม่มีแห้งเลยนะครับ คนน่านก็ยังมีความเชื่อว่านะครับถ้าใครแต่งงานแล้วไม่มีบุตรนะครับหรือมีลูกยากนะมาขอพรที่พระเจ้าทองทิพย์เนี่ยฮะโดยใช้ไข่ต้มบนบานศาลกล่าวจะได้ลูกสมปรารถนานะครับ ถ้าใครไม่มีคู่ก็มาขอได้นะครับ ขอได้นะครับเผื่อได้ลูกมันมาได้พ่อได้แม่มันแถมมาด้วยนะครับ <laughs> ลูกติดมาเลยแต่ไม่ต้องทำเองนะครับ อ้าว นั่งฟังก็เชิญลงได้เลยครับกี่นาที
บรรยายและเยี่ยมมาก รอก็รอตาจะดี เดี๋ยวเดี๋ยวชวนไปโคราชนู่น ที่มีคู่ก็ยอดนี่ เออ มีคู่ต้องไปไอ้นั่นก่อน
วัดตาล คณะวัดสวนตาลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมข้างในกันครับ เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆนะครับ